สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อทานข้าวกลางวันนะคะ ทานข้าวกลางวัน พ่อทานข้าวกลางวันนะคะ อืมมาเช็ดปากกัน
อืม
เช็ดปาก เช็ดปาก อุ้ยเต็มเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หมดเรื่อง
ใกล้หมดละ ใกล้หมดละ พ่อทานข้าวกลางวัน จะหมดละ จะหมดละ เออโหเก่งจัง จะหมดละ เออ เก่งเก่ง แม่หลับ แม่นอนหลับอยู่ข้างๆ
เช็ดปาก อืม
โอ้ยหมดถ้วยแล้ว หมดถ้วยแล้ว หมดถ้วยแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หมดถ้วยโบเบ หมดถ้วยโบเบ กินน้ำ กินน้ำ
อืม
พ่อ พ่อกินข้าว
เอ๊ะ
เฮ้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 สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว
เอ๊ะ
อืมสำลักสำลัก
อืม อืม เอ๊ะ
เอา เอา จะสำลัก จะสำลัก เดี๋ยวทิชชู่เปียกเช็ดปาก ชู่เปียกเช็ด เดี๋ยว เดี๋ยวทิชชู่เปียกเช็ดนะ เช็ดปากทีหนึ่ง อ่ะ ทิชชู่เปียกเช็ดปาก อืม กินหมดชาม นี่ อันนั้นหมดชาม เก่งมาก
เอามะนาวไปว่า